Bet12U.com เว็บเดิมพันกีฬาอันดับหนึ่งในเอเชีย การเงินแข็งแรง บริการมาตรฐานสากล สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน กระดานข่าว Bet12U วันนี้เรามาอยู่กับศึกสัตว์ปีก เป็นการลงสนามวัดฝีเท้าระหว่าง หงแดงลิเวอร์พูลทีมอันดับ 3 ของตาราง เตรียมตัวเปิดรังเหย้าต้อนรับทีมเยือนของ เจ้านกนางนวลไบรตัน ทีมอันดับที่ 17 ของตาราง โดยทั้งสองทีมมีคิวที่จะฟาดแข่งกันในช่วงดึกของวันพุธที่ 13 เวลาตี 3ที่สนามแอนฟิลด์ โดยเจ้าถิ่น หงแดงลิเวอร์พูลฟอร์มการเล่นกลับมาเข้าร่องเข้ารอยอีกครั้ง หลังจากออกทะเลไปหาปลามา 1 เดือนเต็มๆ โดยปัญหาในแนวรุกที่ยิงประตูใครไม่ได้ ไปเติมกระสุนมายิงสลดใน 2 เกมหลังได้ถึง 6 ประตูทำให้เก็บชัยชนะมาได้ทั้งหมด ซึ่งในเกมล่าสุดต้องบุกไปหยุดความร้อนแรงของขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้ด้วยการถล่มเอาชนะมาถึง 3-1 ทำให้มีคะแนนเพิ่มมาเป็น 40 แต้ม จากการลงสนามเพียงแค่ 21 เกม ขยับกลับขึ้นมารั้งอันดับที่ 3 ของตารางเอาไว้ โดยโอกาสป้องกันแชมป์ยังเปิดกว้างอยู่ ตามหลังทีมจ่าฝูงเพียงแค่ 4 คะแนน อย่างไรก็ตาม พวกเขายังลงสนามมากกว่าอยู่ 1 เกม ด้านความพร้อมล่าสุดของทีมแชมป์เก่า ยังคงมีปัญหาในแนวรับ เช่นเดิม เนื่องจากยังขาดฟานไดค์ โจโกเมส โจเอลมาติป และฟาบินโย ส่วนด้านโซนเกมรุกก็มีผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามานอนโรงหมอ เพิ่มเติมนอกจากนาบีเกตาและดิโอโกโชตาที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านี้แล้วซาดิโอมาเน่ก็จะลงสนามช่วยทีมไม่ได้อีกราย ยังดีที่ล่าสุดพวกเขาเติม2เซนเตอร์แบ็กอย่างเบนเดวี่และโอซานคาบักเข้ามาก่อนช่วงปิดตลาดซื้อขาย ทีมเยือนเจ้านกนางนวลไบรตันเป็นทีมโซนท้ายตารางที่มีการเล่นน่าดูน่าชมไม่ใช่น้อย โดยพวกเขาเป็นทีมที่เล่นบอลกับพื้นได้ดี และช่วงหลังยังเล่นเกมรับกันได้อย่างแข็งแกร่ง 4 เกมหลังสุดเก็บคลีนชีทได้ถึง 3 เกม พร้อมทั้งเสียเพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้น แน่นอนว่าตลอด 4 เกมที่ผ่านมา พวกเขาสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็น เก็บชัยมาได้กว่า 3 เกม และเสมอเพียงแค่ 1 เกม ซึ่งนัดล่าสุดได้โชว์ฟอร์มแข็งแกร่งให้ได้ประจักษ์ เปิดรังเชือดไก่เดือยทองอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์ได้แบบหวุดหวิด 1-0 จากฟอร์มการเล่นที่ดีขึ้นมาในช่วงหลังทำให้พวกเขามีคะแนนหนีห่างจากทีมโซนตกชั้นมาได้ไกล ขึ้นมาเป็น 7 คะแนน แต่อันดับยังไม่ขยับไปไหน รั้งอยู่ปากเหวที่ 17 ของลีกในเวลานี้สำหรับสภาพความพร้อมล่าสุด ถือว่ามีรายชื่อบาดเจ็บอยู่ค่อนข้างเยอะ ทั้งโคเซ่ อาริเลซา ฟอรินอันโตเน่ ทาริกแลมตี เดนซี่เวลเบก เจสันสติล โดยในเกมนี้คาดว่าทีมเยือนในฤดูกาลนี้เป็นทีมที่มีระบบการเล่นชัดเจน จะทำให้เห็นได้ว่าหลายเกมที่เจอกับทีมใหญ่ๆ พวกเขาสู้ได้อย่างไม่น้อยหน้า แต่ทีมมีปัญหาหลักเลยคือ จังหวะสุดท้ายในการจบสกอร์ที่ยิงกันแบบไร้ทิศทางทำให้ต้องหล่นลงไปจมโซนท้ายของตารางอยู่ในช่วงนี้ ในช่วงหลังทีมเล่นกันได้มั่นใจขึ้นมาก เกมรุกอาจจะยิงไม่เยอะ แต่แนวรับถือว่าแข็งแกร่งใช่ย่อยทำให้ 6 เกมหลังที่ลงสนามแพ้แค่เกมเดียวต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ 0-1 เท่านั้น เกมนี้เชื่อว่าผู้มาเยือนจะยังต้องเล่นแบบเจียมตัว เน้นตั้งรับไปก่อน แต่พวกเขาพร้อมจะดันเกมบุกขึ้นมาใส่เจ้าบ้านได้ทุกเมื่อที่มีโอกาส ด้านเจ้าบ้าน เกมรับยังมีปัญหาอยู่ในเวลานี้ ทดแทนได้ด้วยคุณภาพของผู้เล่นและระบบที่ดีทำให้ทีมยังคงเหนียวแน่น เสียประตูค่อนข้างยาก ไม่ได้หลุดรั่วเละเทะเลยแม้แต่น้อย ด้านเกมรุก มาเน่ที่เป็นหัวหมู่ทะลวงฟัน ที่มีปัญหาบาดเจ็บในตอนนี้ไม่สามารถลงสนามได้ ทำให้อาจจะขาดความดุดันไปบ้าง แต่ฟอร์มการเล่นของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่กำลังกลับมาเข้าข้ออีกครั้งในช่วงหลัง ซึ่งหากดาวยิงชาวอียิปต์ยังอยู่ในช่วงมั่นใจแล้ว ก็สามารถแบกแนวรุกของหงแดงลิเวอร์พูลได้อย่างที่เคย ทั้งสองทีมถือว่าอยู่ในช่วงมั่นใจได้ทั้งคู่ทำให้เชื่อว่าเกมนี้จะเป็นอีกเกมที่สนุกไม่น่าเบื่อ มีโอกาสได้กันทั้งสองฝ่าย แต่ต้องยอมรับว่าเมื่อเจ้าบ้านเข้าฝักเข้าฟอร์มแล้ว หาทีมที่จะอยู่พวกเขายากเหลือเกิน ก่อนหน้านี้มีทีมที่ฟอร์มแรงที่สุดอย่างเวสต์แฮมยังไร้ทางสู้ เกมนี้จึงขอฟันทิ้งเลยว่าหงแดงลิเวอร์พูลแรงไม่หยุด เปิดบ้านเด็ดปีกเจ้านกนางนวลได้อย่างแน่นอน ที่นี่ Bet12U ให้บริการทั้ง iOS และ Android เพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน Bet12U